สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานออนไลน์ V หนึ่ง นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้าไม่ได้ชักชวนเรื่องการลงทุนแต่อย่างใดการลงทุนมีความเสี่ยง ใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครสมัครกันเยอะนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับ ข่าวคริปโต สองพันยี่สิบสาม อันนี้ก็จะเป็น อี พี ที่ สามร้อยสี่สิบเอ็ด นะ อันนี้ก็จะเป็นข่าวของเกม LOCC นะ อ่า ก็เมื่อวานก็ทำคลิปไปก็ถอนเงินไม่ได้นะ วันนี้ก็หลังจากเมื่อวานทำไปก็เมื่อคืนก็มีคนเข้ามาพูดคุยกับผมนะ เขาก็บอกประมาณว่า อ่า ผมลงทุนเกมนี้ไปยังไม่ได้ถอนสักบาทเลยนะ อ่า ก็ ผมก็ลงเป็นแสนนะ โห เป็นแสนเลยเหรอ โอ้โห เยอะนะ อ่า ก็เป็นกำลังใจให้ แล้วก็อีกคนนึงก็บอกว่าล่าสุดเนี่ย เว็บปิดหนีแล้วนะ อ่า คือเมื่อวานเนี่ยยังเข้าได้อยู่นะ ยังเห็น whitelist ยังเห็นอะไรอยู่นะ แต่วันนี้พอมันเป็นลิงก์เกมกับลิงก์นี้พอกดเข้าไปดูนะ มัน มันไม่มีอะไรแล้วนะ เว็บบินแล้วนะ คือปิดหนีไปแล้วนะครับ อ่า ก็เห็นตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วว่าถอนกันไม่ได้นะ อ่า แล้วก็พอมาเมื่อวานก็ ถอนไม่ได้จริงๆ อันนี้ก็ปิดหนีแล้วนะครับ อ่ะ อันนี้คือ อ่า น่าจะเห็นกันนะ เว็บเข้าเกมนะ LOC นะ เข้าไม่ได้แล้ว ไม่มีอะไรแล้วนะ ขาวโบ๊ะนะนะ อีกอันนึงก็จะเป็น whitelist ก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะ ก็ไม่มีข้อมูลอะไรทั้งสิ้นเลยนะ อันนี้คือพูดง่ายๆว่าปิดไปหมดแล้วนะ ก็เป็นสแกมไปที่เรียบร้อย แล้วก็ ก็การลงทุนทุกอย่างมันก็มีความเสี่ยงทั้งของจริงทั้งของปลอมทั้งแชร์ลูกโซ่ มันก็มีความเสี่ยงหมดนะ อ่า ต่อให้เราไม่ลงทุนก็มีความเสี่ยงก็ต้องระมัดระวังนะ เงินใครก็อันนี้ก็ขอแสดงความเสียใจกับคนที่เสียเงินด้วยนะ คนที่ได้เงินไปก็ ก็ ก็มาระมัดระวังด้วยละกันนะครับ เพราะว่าบางทีนะ อ่า เราอาจครั้งนี้ไม่พลาดครั้งหน้าเราจะพลาดนะ โอเค ก็ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับในเว็บบินไปแล้วนะ โอเค ค่อยเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ อ่า ใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครนะ อ่า บู พี วี เอ็น ทดลองใช้ สามสิบ วันเข้าเล่นใช้เล่นเกมต่างประเทศหรือดูเข้าเว็บต่างประเทศที่โดนบล็อกนะ ดู Netflix แต่ละประเทศได้นะ โพสจังเขียนกระทู้สร้างรายได้นะ แชร์ลิงก์แชร์วิดีโอสร้างวิดีโอนะ ก็กดคนละหนึ่งคลิกเพื่อสนับสนุนช่องกระดานเทรดคริปโตอันดับหนึ่งของโลก Binance เปิดมา ห้า ปีเกือบหกปีนะ ใครสนใจสมัครได้ โอ เค เอ็กซ์ เว็บเทรดคริปโตอันดับสองของโลกนะนะ โอ เค เอ็กซ์ นี่เป็นระบบเทรด margin ดีสุดในโลกดีกว่า Binance ดีไงก็ลองสมัครกันเทรดดูกูคอยต้นน้ำเกตเดโอเอลแบงค์สายเกมโกโมบ็อกโรลคอยบิทคอยมาเนี่ย ขอบคุณที่ติดตามและรับชมคลิปนี้ไม่ชักชวนเรื่องการลงทุนแต่งใดการลงทุนมีความเสี่ยงใครจะลงทุนก็พิจารณากันดีๆครับเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับบ๊ายบาย